อันนี้ชื่ออะไร
นี่สวยสวย
ไอมา ได้อะไรคะขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะ
อยู่ข้างหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC น้อง
<laughs> สวัสดี FC นิลุย ชาแนลจ้า สวัสดี FC น้องนาริตะค่ะ มื้อนี้นะคะพี่น้องค่ะกำลังจะพาลูกสาวไปหาซื้อ
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำนะคะพี่น้องค่ะภารกิจไปหาซื้อสระว่ายน้ำไปตามหาบ่ฮู้ว่าสิมีบ่เพราะว่ามันค่ำแล้วเพิ่นจะปิดร้านหรือบ่ทันปิดร้านนะคะเดี๋ยวจะไปตามหาสระว่ายน้ำเอาอันใหญ่ไหมลูก
เอาใหญ่ไหม
อันใหญ่เอาอันใหญ่เลยเหรอ แล้วจะใส่มาไงอ่ะ
ใส่มายังไง
<laughs> ให้ป้าต้อมเป่าลมให้ โอเคค่ะ
มันมีที่เป่าอยู่
ซื้อแบบหน้าปอนแบบว่าไฟฟ้า
ให้ปู่ทำให้
ให้ป้าต้อมเอาปากเป่าให้ค่ะ
ห่วยเอาใจ
โอ้ลมค่ะ นี่ตาเป่าออกไหม
นายตาเป่าไหม
เป่า
ให้ตาเป่าให้ค่ะ ให้แม่เล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้พี่มาร์คเล่นด้วยไหม เล่นด้วย โอเคพี่น้องลูกสาวอยากได้
อย่าง
เราจะไปตามหากันค่ะ
เก็บ คำละ
ว่าจะมีไหมนะคะ อ่างว่ายน้ำอ่างเล่นน้ำค่ะ ไปกันเลย
คนจะไม่รถคันเลย
ตอนนี้ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะพ่อต้อมกำลังไปซื้ออะไรคะ
ซื้อห่วงยางให้
พ่อต้อมกำลังไปซื้ออะไรคะ
ห่วงยาง
ห่วงยางแล้วก็อะไรอีกคะ อ่างว่ายน้ำ
ของยุ้ยด้วย
ของยุ้ยด้วย
ของยุ้ยด้วย พ่อต้อมจะได้อะไรมาให้หนูเนาะ
ห่วงยาง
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 อ่างว่ายน้ำจะได้ไหมเนาะ ให้ยุ้ยเล่นด้วยไหม
ได้
ได้ค่ะ
อันนี้เย็น
เย็นไหม
อันนี้
ไปถึงงานพรุ่งนี้หนูจะไปเล่นของเล่นกับพี่มาร์กไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไปไหมคะ
ไม่ใช่
ไปค่ะ ให้แม่ไปด้วยนะคะ มาแล้วมาแล้ว ต้อมมาแล้ว
มาแล้ว
ตามมืออ่างมาแล้ว
ได้มากี่อันล่ะ
หนึ่งอัน
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เล่นเลยรีบเอาเลยรีบ
ไม่มีไม่มี ไม่มีอ่ะ
หลบต้อมหลบต้อมก่อนหลบต้อมก่อน
ไม่มีอ่ะ
ได้แล้
เย้
ว สวยไหมคะ
อ่ะ
โมมี่ว่าอ่าง
อืม
ไปดูร้านนู้นต่อ
เอาไว้นี่ก่อนเร็ว
หนูมีได้ปืนฉีดน้ำไหมยังคะ
ไม่ เอา
ได้ยังคะปืนฉีดน้ำ
ไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยไปซื้อไหมคะ ซื้อค่ะ
ชื่อค่ะ
พ่อต้อมไม่ได้เลยอ่ะ พ่อต้อมได้อะไรมาให้หนูอ่ะ
ปืนฉีดน้ำ
มากินน้ำเลย
โอ้น่าใช่เป็นปืนฉีดน้ำมันใหญ่กว่านี้
หนูรอพ่อต้อมเหรอลูก ไม่ได้อ่างน้ำเลยไปเล่นกระมังทีนี้ เจิงเจิง อันนี้ชื่ออะไร
ลีสวยสวย
เราช่วยช่วย
หลีเจิงเจิง
ลีสวยสวย
หลีเจิงเจิงเรียก
ในตา
这里，
นาริตาลีสวยสวย
จำต่อไปเด้อเดือพร
你叫叫，
หลีเจิงเจิง เอ้ย ดีใจหลายได้อะไรมา ได้อะไรคะขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะ
เก็บตัวไหม
แกรู้ไหม
แกดูไหมแกดูสิลูก
อุ้ยมีที่เป่าลูกโป่งด้วย แท้แล้ว
ลูกโป่งด้วยเอาสูบลูกโป่งให้น้องก่อน
ฮะ
โอ้มีลูกโป่งไปสูบด้วย
มาพี่สูบให้อันหนึ่ง มาไปก่อนไปก่อน
อันหนึ่ง ฮะ แค่ขออันหนึ่ง
อันนี้ไหมพี่
ฮะอัน
อ๋อ
เด็กเรียนเด็กเรียน
ตามมา
<laughs> เจ้านี่เนาะดีคักวะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ บ่ได้พาพี่น้องพาไปซื้ออ่างน้ำบ่ได้
แป๊บนึง
ในตะห่วงยางกับอันปืนฉีดน้ำสิพาไปเล่นนั่น
เอามาใส่อันนี้ก่อน
ไม่คำบท
นี่ตาดู
กะละมังอยู่บ้านนะคะเพราะว่าออกมาคำโพด หลีเจิงเจิง เรียกมาร์คสิ หลีเจิงเจิง
หลีสวย
ให้มาร์คสูบให้ลูกให้มาร์คสูบให้เร็ว
จุบ
สูบเองเหรอ
เอาใส่น้องที่ละ
มึงแต่กับยุ่ง
เอาซุปใส่เห็นไหม
เอามันนี่ซุปใส่ให้
มา
บอสูบลูกโป่งใส่สะก่อน สูบลูกโป่งใส่สะก่อนมันจังสูบได้ลูก สูบลูกโป่งใส่
ไม่ใช่
เอาใส่ให้มากใส่ให้แล้ว
บ่บ่บ่
มาสะอาด สีขาวอ่ะ
บ่บ่บ่ สิบ่บ่ไอ้นะ
สู้ไปน้องนะ
มามาสูบให้ เออ มา เบิ่งอย่าเฝ้ามันต้องเอาจับ สูบเลยบานสูบสูบ
ไม่ใช่หรอก
วันนี้ยายเฮ็ดให้บ่
สูบบ่ขึ้น
อะไรตาสูบ
สูบบ่ขึ้น ให้พี่มาร์คสูบให้แล้ว
มันต้องสูบเร็วจังไป
แตกใส่เจ้าเด้อ
ให้ตาเบิ่งว่าพี่ทำให้
ไม่
ญาติบ่
บ่
อุ้ย
มันรถบ่
ลุดลุด
อุ้ยเต้นวัน เต้นบ่
รับตาเพิ่มหลด
อะไรฮะ
รับตาเพิ่มเตือนบ่ลูก ตกใจหมดเลย ไปเทออกระบาดเอา เจ้านี่ แพงคักแพงคัก คนสวย น่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาคือทันทางอื่นแต่จะเอาให้น้องสุดจะให้น้อง
เป่าขึ้นมันบ่ขึ้น
บ้า
เป่าบ่ขึ้นมันบ่ขึ้น
ไม่คืน
เอาอันสูบแล้วนะน้ำอายนั่นมากมันจะแตกมันจะแตกใช่หน้าพอแล้วพอแล้วพอแล้วญาติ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 
พี่ มันสิมาได้บ่
ตัว
เออญาติญาติญาติ
โอ้นึกว่าหนอน นึกว่าหนอน
บัว ไป
ย่านค่ะไง